สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรากที่ 3 เราไปดูบทนิยามกัน บทนิยามของรากที่ 3 เขาบอกว่าให้ a แทนจำนวนตรรกยะหรือ 0 รากที่ 3 ของ a คือจำนวนที่ยกกำลัง 3 แล้วเท่ากับ a ไปดูสัญลักษณ์ของรากที่ 3 กัน สัญลักษณ์ของรากที่ 3 สัญลักษณ์ของรากที่ 3 จะมี square root หรือเครื่องหมายโกนของเราแล้วก็จะ บนหัวก็จะมีเลข 3 แบบนี้ อันนี้คือแทนรากที่ 3 หรือรากที่ 3ไปดู อันล่าง รากที่ 3 ของ a เราอ่านว่ารากที่ 3 ของ a เช่น รากที่ 3 ของ 8 แล้วก็ไปดูซิเขาบอกว่ารากที่ 3 ของ a คือจำนวนที่ยกกำลัง 3 แล้วเท่ากับ a 8 เกิดจากอะไรคูณกัน 3 ครั้งนะ 8 เกิดจากอะไรคูณกันคะ 8 เกิดจากอะไรคูณกัน ก็เกิดจากอะไรคะ 2 คูณอะไร 2 คูณ 2 คูณ 2 ให้นักเรียนเวลานักเรียน จะเขียน รูทหรือเครื่องหมายกลให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ รากที่ 3 ของ 8 ได้เป็นรากที่ 3 ของ 2 คูณ 2 คูณ 2 เราเขียนเป็นอีกแบบหนึ่งได้เป็น รากที่ 3 ของ 2 ยกกำลัง 3 ดังนั้นรากที่ 3 ของ 8 จะมีค่าเป็น 2 นั่นเอง แบบนี้ แตกต่างจากรากที่ 2 ไหม รากที่ 2 ก็ยกกำลัง 2 ถูกปะ a ตรงนี้จะยกกำลัง 2 และเป็นรากที่ 3 ก็ต้องยกกำลัง 3 หรือมีเลขเหมือนกันคูณกัน 3 ครั้งดึงออกมานอกวงเล็บได้เป็น 2 ก็ได้ ไปดู ตัวอย่าง การหารากที่ 3 โดยวิธีการแยกตัวประกอบนะ หารากที่ 2 โดยวิธีการแยกตัวประกอบก็ใช้ได้เหมือนกันใช้หลักการเดียวกันเลยอาจจะหารากที่ 3 ของ 216 แยกตัวประกอบของ 216 ก่อนเลย แล้วก็ไปดูซิว่า 216 เนี่ยเกิดจากอะไรคูณกันครูก็จะใช้ตารางเนี้ย เวลานักเรียนวาดใช่ไหมนักเรียนก็ลากเส้นตรงก่อน แล้วขีดแบบนี้แล้วก็เขียนฝั่งนี้เป็น 216 หนูก็ไปดูซิว่าจำนวนเฉพาะอะไรที่หาร 216 ลงตัว อะไรคะ 2 2หาร216ได้ไป2 1 2 2นี่เป็น0 2อะไรได้16 2 8 16มันมีอะไรหารได้อีกไหม มีอะไร2 2 5 10 2อะไรได้8 2 4 8อะไรหาร54ได้อีกไหมจำนวนเฉพาะ อะไรก็ต้องเป็นอะไรคะ2 2 2 4เหลือเศษ1 2อะไรได้14 2 7 14มีอะไรจำนวนเฉพาะอะไรหาร27ได้เอ่ยคืออะไรคะ3นะ3อะไรได้27 3อะไรได้27 3 9 27ต่อไปมีอะไรหาร9ได้อีกไหมมีคืออะไรคะ3 3อะไรได้9 3 3 9มีอะไรหาร3ได้อีกไหม มีคืออะไรคะ3นั่นเอง3หาร3ได้1นักเรียนทำไปจนกว่ามันจะได้1พอได้1ปุ๊บเราก็หยุด แล้วเราก็นำข้างหน้าตรงเนี้ย ไปเขียนตรงนี้ แยกประกอบของ216ได้เป็นอะไรคะ2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ3คูณ3ได้ไหมงงขั้นตอนตรงนี้ไหม งงไหม หน้าตาคล้ายกันเลยเห็นปะอันนี้ครูทำมาแล้วแต่เนี้ยครูลองเขียนให้ดูกลัวนักเรียนงง เอาข้างหน้าตรงเนี้ยไปเขียนใส่ตรงนี้ เอาข้างหน้าตรงนี้นะที่เราได้เมื่อกี้ เอาไปเขียนใส่ตรงนี้ ได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ3คูณ3รากที่3แล้วก็ดูซิว่า มีตัวเหมือนกันคูณกัน3ตัวไหม2คูณ2คูณ2อย่างเงี้ยมันเหมือนกัน3ตัวครูก็ได้เป็น2ยกกำลัง3 3คูณ3คูณ3มันคูณกัน3ตัวครูก็ได้เป็น3ยกกำลัง3ครูก็จะได้การแยกตัวประกอบของ216เป็น2ยกกำลัง3คูณกับ3ยกกำลัง3นั่นคือรากที่3ของ216คือ รากที่3ของ216เท่ากับ รากที่3ของ2ยกกำลัง3คูณ3ยกกำลัง3อะไรที่ยกกำลัง3เราดึงออกไป1ตัว2ยกกำลัง3เราก็ดึง2ออกไป2ยกกำลัง3แล้วก็ดึง2ออกไป1ตัว3ยกกำลัง3แล้วก็ดึงแค่3ออกไป1ตัว นั้นครูจะได้เป็น2คูณ3มีค่าเท่ากับ6ดังนั้นรากที่3ของ216มีค่าเป็นอะไรคะ มีค่าเป็น6ดังนั้นรากที่3ของ216คือ6นั่นเองนี่คือคำตอบ อ่ะไปดูอีกตัวอย่างหนึ่ง จงหารากที่3ของ320แล้วก็ไปแยกตัวประกอบเลย ทำเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้ได้นะ ลากเส้นตรงลงมาก่อนลากเส้นตรงลงมาก่อน แล้วก็ขีดเส้นนี้ แล้วก็เขียนฝั่งนี้แค่เขียน3เริ่มต้นที่320แล้วก็ดูว่า320เกิดจาก อะไรหาร320ได้บ้างหรืออะไรคูณกันกับ320อะไรที่มันคูณ ไม่ใช่นะขออภัยค่ะ320มีอะไรหารได้จำนวนเฉพาะอะไรหารได้ก็คืออะไร2ได้เป็นเท่าไหร่2หาร320ได้160งงไหมในการหารอ่ะเหมือนหารสั้นอ่ะ160เกิดจากอะไรอะไรมาหารได้อีกจำนวนเฉพาะอะไรมาหารได้อีกก็คือ2 2อะไรได้1มีไหมไม่มีแล้วก็ไปดู2อะไรได้16 2อะไรได้16 2 8 16 2อะไรได้0 0เราก็หารแบบนี้ไปจนเหลือ จนได้ละ1ถ้าไวไปอ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูแล้วกัน เขียนให้ดูนะ320 320จำนวนเฉพาะอะไรหารได้ก็คือ2 2 1 2 3ลบ2เหลือ1 2อะไรได้12 2 6 12 2อะไรได้0ก็เป็นอะไร0อะไรหาร160ได้ก็คืออะไร2 2อะไรได้10 2อะไรได้1มีไหมไม่มี2อะไรได้16 2 8 16 2อะไรได้0 0ต่อไป80จำนวนเฉพาะอะไรหารได้ก็มีอะไร2 2 4 8 2อะไรได้0 0ต่อไป40จำนวนเฉพาะอะไรหารได้ก็เป็นอะไร2 2 2 4 2 0ได้0ต่อไป20จำนวนเฉพาะอะไรหารได้ก็ต้องเป็นอะไร2 2 1 2 2อะไรได้0 2 0ได้0ต่อไป10บ้างเป็นอะไร อะไรเอ่ย ต้องเป็นอะไร2ถูกปะ2อะไรได้10 2 5ได้10ต่อไปมีอะไรหาร5ได้ไหมได้ก็คือแม่อะไร แม่5นั่นเอง5อะไรได้5 5 1 5เป็น1แล้ว พอแค่นี้เราก็เอาข้างหน้าตรงเนี้ย ไปใช้ในการแยกตัวประกอบก็คือ2คูณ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 5เราก็จะได้ออกมาเป็นตัวไหนคะ ได้ออกมาเป็นตัว นี้นั่นเอง เราเวลาเราจะจับคู่ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังตรงนี้ใช่ไหมหนูก็จับคู่ทีละ3ตัว ตัวเหมือนกันคูณกัน3ตัวก่อนถ้ามันมีเยอะนะหนูก็จับคู่เป็น อย่างละ3ตัว2คูณ2คูณ2ได้2ยกกำลัง3 ตัวนี้ใช้ไปแล้ว ต่อไป เหลืออะไร2คูณ2คูณ2ได้2ยกกำลังอะไรเอ่ย2ยกกำลัง3 2ยกกำลัง3 5ต้องยกกำลังไหมไม่มี เพราะมันมีแค่ตัวเดียวก็คูณ5ไปมันก็ได้เป็น2ยกกำลัง3คูณ2ยกกำลัง3คูณ5นั่นเอง320แยกตัวประกอบออกมาได้เป็น2ยกกำลัง3คูณ2ยกกำลัง3แล้วก็คูณ5ดังนั้นรากที่3ของ320จะได้เป็นรากที่3ของ2ยกกำลัง3คูณ2ยกกำลัง3คูณ5อะไรที่ยกกำลัง3เราดึงออกไปได้1ตัวใช่ไหมตัวหน้าดึงออกไปได้1ตัวก็ได้เป็นตัวนี้ถูกปะ ต่อมาตัวนี้2ยกกำลัง3แล้วก็ถอดได้ออกมาเป็นตัวไหนคะตัวนี้ แล้ว5ของเรา มันยกกำลัง3ไหมไม่มี เราก็ติดรากไว้ติดรากที่3ไว้แล้วก็คูณกับรากที่3ของ5ดังนั้นจะได้เป็นอะไร2คูณ2เป็นอะไร4ดังนั้นจะได้4คูณอยู่กับรากที่3ของ5ดังนั้นรากที่3ของ320คือ4รากที่3ของ5นั่นเองนี่คือคำตอบ พอได้ไหม พอได้ไหมลองดูตัวอย่าง2ตัวอย่างนะครูมีตัวอย่างมาฝากแค่2ตัวอย่างเท่านั้นเองอะ นักเรียนก็ลองศึกษาตัวอย่าง2ตัวอย่างนี้ดู แล้วไปทำแบบฝึกหัดมีทั้งหมด6ข้อ ลองทำดูนะวันนี้ครูก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ